ฮายฮายฮายสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Maxi Channel อีกแล้วนะคะกับ Macbook เหมือนเดิมจ้าแล้วก็คืออะไรใส่ชุดไฟแบบนี้ก็คือคอนเทนต์ก็คือ,อ In the o t Fire ก็คือฮู้ฮูฮูฮูอ่าแน่นอน In t o One นั่นเองนะจ้าเออชุดไฟให้เหมาะกับแบบลุกๆของเราหน่อยเพราะว่าในฐานะที่เป็น Insider นั่นเองอ้าล่ะอาล่ะอาล่ะ ก็คือวันนี้เรามาอยู่กับคอนเทนต์อะไร Lucky in to o n EP ที่4แล้วจ้าเออ EP ที่4แบบซับไทยชมได้ไหนไหนแ <Wow. S 1> อปพลิเคชัน VTV เท่านานนะจ๊ะอะล่ะบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเห็นเขาเสียงหรือเสียงแล้วอ้างอันใดพี่เอ๋ว่าสนุกม,มากเออแต่จะเป็นอะไรยังไงกันนั้นไปชมบันเลดีกว่าปะ่ะ <Okay. S 1> ไม่กลักัโอเค่ายโอ้ยอาต้องพูดว่าเริ่มก่อนว้าไนอ้าวน้องหน้าอีกแล้ว ยังไม่ได้บอกว่าเริ่มโอหงอ้โโอเคเลิศวางลงอ่าพูดปิด พูดถูกแล้วเริ่เร่มาเอ่อหลนโมเร็วมากลศโอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้โหดีเออ

เลยทักษะภาษาลูกเราเขาดีเขามีคนตอนดีโอ้โหลมล้มทุกขก็อีล้มฮ่าฮ่าฮ่าฮ่ 玻璃乖乖。那提醒一下大姐组的我们万事现在只剩米卡没有抢到。如果这一轮米卡他如果抢到了，没有提醒，我们知道这一轮就赢了，好吗？OK。开始。啊！OK。嗯，哦哦，啊，没拿提夹一样。 <laughs> เออนีฮึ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 อเฮาฮึอึฮ <laughs> ึฮ <laughs> <laughs> <ผม>ึ <laughs> อ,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 อึฮึฮ่ฮึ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 ฮ ว่าได้ก่อนด้วยโอ้ยโกรธแล้วโกรธแล้วต้องไโกรธแล้ว A K，你们队决定冰粉和凉粉先选一个，甜的。国际朋友选，听过了吗？我我我比较喜欢冰粉。那我们冰粉对，他们选了。y a i 嗯。第二题第一遍，你好 fail，你好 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 f a l 怎么了？你好帅哦！哎哎哎哎哎，没说错，他们好帅哦！OK。哎，哎，我老梗。大机组已经答对一起了，请听我的口令，开始。哈哈哈哈哈！ ตอนนี้ฉันยังไม่เห็นริกกิริิกกมารู้ของฉันออกมาเลยนะคะเร็วมากเดินมาแบบย่องมาอุ้ยน่ารักเลย 随时随地，好水，还没结束，好水，开始挥，开始啊，A K，什么？你好水，恭喜 A K，我们轻轻松松扳回三分。那个主持人在那边呀，我都听不见，这一看就不公平。放大我的音量，我看你还有什么理由，请准备。你看，No，OK，开始。老大，你我呆了路。 哎，通了，通了，米卡通了。怎么怎么回事？你们音色不太对，声那里不对。好帅哦！秒 fail。加油，这都答了吧？都答了呗。对不起，不好意思，脑子懵了。然后这边嘉源没有答。这一轮如果嘉源赢了，这两个吃的都给他们了。对哦，OK 吗？加油，好吗？请听口令。 อ่อไปนะคที่ชอบเล่นเกมมากๆกับคนที่ เออไม่ค่อยชอบเล่นเกมไม่ใช่ไม่ชอบแบบว่าไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเเอออ้้้ยยยนนนีี่มัไตงใจด 在成都方言这一题里面，各答对了一题，所以他们各获得两分、一分，还有一分、一分。解都哪儿跟哪儿啊？嘿，哪儿哪第三遍。我去，好难。第二题，第二题，第一遍。 你信不信我给你拿的龙？哦，你看这娃子敢觉我。哈考试来了啊，第二遍。你信不信我给你拿的龙？就马，就拿的龙。你你马乐龙，哈第三遍。你信不信我给你拿的龙？你信不信我给你拿的龙？拿的龙。 准备，准备，准备，开始！w 呜呜 woo。哈哈哈哈哈哈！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 哈哈哈哈哈

你信不信我给你拿了龙？OK。哎，好，我先说一下，对面现在是周柯宇和李莫打完了，这边是 AK 打完了，万事组还有四位，我们大吉组还有三位，请加油。Oh. 三，二。嗯。<laughs> 三，二，一，开始。<laughs> 加油，加油。开始。加油。哈哈哈哈哈！龙哥，龙 哎，万事组大吉组都是三位成员，加油了，开始。上！哎，哎，他抓得来啊，但抓不抓不抓不来，我抓不抓不来。来，三组，三。这是哪儿个哪儿啊？这是哪儿个哪儿啊？你信不信我给你嘛？你信不信给你？

ลิคกี้คือไม่ได้แย่งอะไรกับใครเลยฮ่าฮ่า่่่า่าฮ่่าฮ่าฮ่ 哎，你拿耳朵！哦！谢谢刘宇，完美！谢谢。OK，又到了赛点，三、二。哦，对，是11。哈哈哈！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  请说，虾都拿跟哪儿啊？哦，哎，我来教你一个精髓的，精髓是要气泡音，蟹都哪儿跟哪儿啊？哎哎了，蟹都哪儿？听到那个录音了吗？它里面有掌声，笑够了，笑够了。啊，对，对吧？柳奈没了，鱼儿，没止。 哪里浓？我们英综班成员都非常的聪明，我们节目组给了我一个方法，让大家提升一下难度。อะไ怎么念？哦，รวมกันเ话和陕西话。带酒，青海，อะไร那我们就统一，都听一遍以后，你们再来决定谁负责什么样的方言，可以吗？好。接下来播放的是陕西话，我手上拿的是陕西美食——陕西凉皮。哦。诶。

目前已经听了陕西话、上海话。对，那潮汕了吗？这个是潮州的牛肉炒粿条。最难的是我们目前的潮州话，所以我们。那只来潮州话。你讲西话啊！你讲西话啊！我们万事组和大吉组，待一下，待一下。你可非常努力了。你可都在吗？<laughs> <laughs> เรา万事组和大吉组都准备好了ไหีย好了好了 OK 请告诉我谁来打陕西话请举手我มาจ้话 OK 准备เโอ้โหมีกลมีหน้าที่กันนะฮัลโหเลิศมากลูกสามสองหนึ่งมมาจ้าโอ้ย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  โ大家า一下ในแ在นซีฮ面วเป็นไม่มีปัญหาเลยเอดอเต่อไปเปนเวลาของแชนตอนเี้ยืโอจะมีคนแข่งสองคนเซี่ยงไฮ้ตอนนี้โจจยวกกไม่หยุด 如果你们组内有发音认为正确的，请互相通一下。请准备。三、二、开始。哎、哦，周可宇，乐爆！好，请周可宇和小九。啊，答出上海话。周奈，อีกแล้วเลยอีกแล周可宇บอ 对，为上海话，现在我们只剩最难的潮州话。好，准备。牛肉粿条很好吃哦。开始。哇！哇哎，哇！哈哈哈哈，哈哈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 哈哈 อเดไ่ได้ปากเลยอ้าวไม่ถูกอีกแล้ว 最接近那个发音，我算是好好。好来准备。你叫谁虎？嗯 รักการแข่งขันพี่ก้เวาเซาไ้ประโกัอ้ยเคเลงไก่สับมาเลยโอ้ยก๋วยเตี๋ยวผัดนะวัวฉันอยากกินทุกอย่างฉันอยากไปเมืองจีนตอนนี้ยโอ้ย 好，脸懵，还吃着。今天我们学的方言，你们有哪一句让你们印象深刻？啊，巴掌腮好像。哎，你真帅！你长得真好看。谢谢，你高帅。通过方言学习，就是希望未来我们英叔万能够去到中国的更多地方，多看一下风景嘛，然后多吃点好吃的。也希望大家通过今天方言我们中国各种文化的魅力。 然后也希望大家玩的开心好好期待未来我们一出万有更多元化的面跟大家见面今天的万事大吉到这里就结束了บ๊าายเออันนาดูนะครจบไปแล้วนะคะสำหรับ lucky into one EP ที่4ี่ละจ้าบอกได้เลยว่าสนุกมากมันาที่สนุกมากคือเป็นเกม แบบมีทั้งหมด3รอบใช่ไหมก็คือแบาบว่าแข่งกันแบาบว่าสำนองสำเนียงอะไรอย่างนี้สำเนียงจีนแต่ท้องถิ่นมันจะไม่เหมือนกันตอนแรกเนี่ยเราก็เป็นห่วงลูกๆของเราก็คือเด็กไทยไทยกวนลายของเราว่าแบบจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าสึดเฉิมดีไหมเฉิมได้หรือเปล่านี่แต่เขาก็ทำได้เพราะว่าอะไรมันมีเสียงเปิดให้แล้วก็บอกว่าทักษะการฟังของแพตริกกับของนายคุณเลิศนะแต่ทุกคนก็แบบเลิศหมด อะไรอย่างเงี้เนาะก็อ่ะเขาแบบว่าก็แบ่งเป็นสองทีมแล้วก็ให้วิ่งมาตกปุบ๊บแล้วก็ให้พูดสำเนียงใช่ไหมก็ให้ใครครุบก่อนก็จะได้ได้ไดไดแต้มไปอย่างงี้คนที่แบบว่านางก็คือจะตบแล้วได้ตลอดก็คือโจโครอยู่ก็คือตบได้ตลอดตบแล้วได้ดไดกี่รอบกีรอบมันก็จะได้ตลอดอืมคู่ปรับของนางก็คือโจจาง<笑><笑>เออเอเอใช่ไหม อาจจังไหนวะโจเออเจโคยีกับเออหยวนเกอร์อะ่ะเออนั่นแหละเออก็หยวนของเขานั่นแหละก็แบบว่าเออตบปุ๊บอ้าวอย่างงี้ก็คือนา่งได้ตลอดอย่างงี้นะคะแล้วก็แต่มีอยู่บางทีก็คือพูดไม่ได้เหมือนกันถึงแม้จะแย่งมาอะไรแล้วก็ตามนะคะแล้วคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือน้องน้าย โดนผักกิง้งผักกระเด็นผักกิง้งผักกระเด็นไม่รู้กี่รอบตลกตลกแล้วก็มีอยู่ทีหนึ่งที่อะไรพทาิกไปแย่งได้แล้วปึ้มจำไม่ได้ไปบอกว่าไงก็คืออะไรออะไรใครวะพี่หลิวของเราหลิวอยู่ของเราก็คือไปด้วยช่วยน้องก็คือบอ,อกว่าไปเกาหลังไปเกาหลังให้แล้วก็แกล้งบอกอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งทำแรกๆเลยก็คือน้องนายก็คือโจโควิอุสะไปนั้นได้แล้วไปแย่งมาได้แล้วเขาพูดปุ๊บอยู่ในทีมเ,เขาพูดว่าพูดผิดทางๆท,ที่อะไรโจโควิย่คือทีมตัวเองปอได้เลยลูกเอองงมากแต่แค่นั้นเลยก็อ,อย่างไม่สุดเท่าอะไรเท่าอันนี้จ้ะเท่าในส่วนของลินโม ที่แย่งกับ AK ในคำสุท้ายของแบบเกมทั้งหมดก็ค <c oughs> <c oughs> ือนางก็คือแย่งรอบแรกก็คือแย่งมาได้แล้วปุบแย่งแย่งแยงแยงแยง,ยง,ยงเอาอ e ีท e ี e ่แปดใส่ปากอมไว้ M v. เพราะว่าเดี๋ยวเอเคแยง่งแล้วเพ็รป๊บก็ค่อยมาใส่สรุปอะไรพูดผิดแล้วพ,พ, <c oughs> ลพอรอบสองเ็ดเ็ดเ็ดเดวางเอเคได้ปึ๊บพูดผิดและรอบสามคราวนี้คาหนังคาเข่า,ขา,าก็คือ หลินโมยแย่งมาได้แย่ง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 ,ยงอมใส่ปากอีกแล้วแล้วก็แปะถึงจะได้เออบอกเลยว่าสนุกมากอันนี้คือขำแบบขำทั้งคลิปเลยสนุกมากนะคะ ก็สามารถติดตาม Lucky in t o One ได้นะคะในแอปพลิเคชัน VTV แบบมีซับไทยนะจ๊ะเอาล่ะแล้วใครอยากจะติดตาม Macbook นะคะติดตามช่องของเราก่าบความกร,รุณาหักวายละ่ะกดติดตามหน่อยกดใช้กดกดไลค์กด,กด, like, กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยสำหรับช่อง M Maxi Channel ของเรานั่นเองเนาะแล้วก็ ใครอยากจะตามเข้าไปแบบติดตามใน IG ของเราก็สามารถเข้าไปได้นะจ๊ะ Macbook นะจ๊ะ M A K B O O O K เนาะสำหรับนี้ Macbook แ,และ In t o One ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบายออ้ยอยากกินอาหารเลยอ่ะเดี๋ยวไปหาอาหารกินก่อนอ oh.